สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในหัวข้อใหม่เนาะแต่ก่อนจะไปเรียนกัน ครูมีคำถามมาถามนักเรียนก่อนว่า นักเรียนเคยสงสัยไหมว่า เวลาเราเดินไปบนพื้นใช่ไหมคะ พื้นถนนก็ได้พื้นดินพื้นหญ้าพื้นอะไรก็แล้วแต่นะคะทำไมเราถึงไม่ลอย ใช่ไหม ถ้าเหมือนในหนังไซไฟบางเรื่องหนังฝรั่งใช่ไหมคะ ที่หนูเคยดู บางเรื่องมันลอยได้ใช่ไหมคะ กระโดดก็สูงสูงใช่ไหมเอ่ย แต่ทำไมโลกของเราถึงทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะคะ เคยสงสัยไหมเอ่ย วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องเกี่ยวกับแรงนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยยืนอยู่บนพื้นโลกได้โดยไม่ลอยตัวนั่นเองเนาะ แรงนั้นน่ะก็คือแรงที่มีชื่อว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ คือแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลกนะคะ มวลของวัตถุเนี่ยก็คือน้ำหนักใช่ไหมคะ วัตถุต่างๆเลยรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง โต๊ะ เก้าอี้ สิ่งของต่างๆนะคะ ทุกชนิดบนโลกเลยนะ แล้วก็วัตถุที่อยู่ใกล้โลกก็คือดวงจันทร์นั่นเองนะคะ ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกนะคะ แรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุก็จะทำให้เกิดใบไม้ร่วง ฝนตก น้ำตก อะไรพวกนี้นะคะ ตกลงสู่พื้นโลกเนาะ ไม่ปลิวไปไหน ไม่ลอยไปไหนนั่นเองนะคะ เรามาดูจากภาพนี้กัน ชายคนนึงเนี่ยเห็นว่าอะไรหล่นเอ่ย ลูกแอปเปิลหล่นใช่ไหมคะ ชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ เกิดจากการที่เขานอนเล่นอยู่ใต้ต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ แล้วลูกแอปเปิลเนี่ยหล่นลงมา เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแอปเปิลถึงหล่นมาได้นะ หล่นเสร็จลงพื้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ลอยไปไหน จึงเกิดการสงสัยแล้วก็หาคำตอบ จนได้คำตอบว่า อ๋อ มันมีแรงโน้มถ่วงของโลกนี่เอง ที่ดึงรั้งไว้ทำให้วัตถุเหล่านั้นนะคะ ไม่ลอยเนาะ เรามาดูคลิปกันนะคะ เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ลักษณะของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะมีทิศที่เข้าสู่ศูนย์กลางโลกเลยนะ จุดศูนย์กลางของโลกนะคะ ไม่ว่าหนูจะอยู่มุมไหนของโลกนะคะ แรงโน้มถ่วงเนี่ยก็จะมีทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกเสมอ อยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็แล้วแต่ แต่แรงโน้มถ่วงของโลกก็จะพุ่งเข้านะคะ ต่อมาที่ตำแหน่งเดียวกันแรงโน้มถ่วงนะคะ จะมี การกระทำที่ไม่เท่ากันเนาะ โดยที่นี่ถ้ามวลเยอะนะคะ แรงโน้มถ่วงก็จะเยอะ แต่ถ้ามวลน้อย แรงโน้มถ่วงก็จะลดน้อยลงด้วยนะคะ เนาะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ เรื่องมวลแล้วเมื่อกี้ต่อมาก็จะเป็นระยะห่างใช่ไหมคะ ยิ่งห่างออกจากจุดศูนย์กลางของโลกเท่าไหร่ ยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งมีแรงโน้มถ่วงที่ ลดลงนั่นเองนะคะ ยิ่งสูงยิ่งลดเนาะ น้ำหนักเยอะยิ่งเพิ่มนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ นี่ลักษณะของแรงโน้มถ่วงก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ มีทิศเข้าสู่ ศูนย์กลางของโลกนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกกันบ้างนะคะ มีได้แก่ดังนี้ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา ใช่ไหมต้นคาบที่ครูถามเราว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่ลอยนะ เพราะเรามีแรงอะไรเอ่ย แรงโน้มถ่วงของโลกไว้คอยดึงเราเอาไว้นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศ วางอยู่ได้เป็นปกตินั่นเองนะคะ ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ น้ำตกนั่นเองเนาะ ฝนก็ได้นะคะ นี่ไง ข้อต่อมาคือทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นโลกนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประโยชน์ส่วนน้อยที่ครูยกตัวอย่างมาให้เราดูนะคะ การเล่นกีฬาก็เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกเช่นเดียวกันนะคะ เอามาดูข้อจำกัดที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกกันมีอะไรบ้าง 1. การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ทำได้ลำบากนั่นเอง เหมือนยกตัวอย่างเช่น เวลาลมพายุพัดมาแรงๆใช่ไหมคะ แล้วหนูเดินสวนไป มันก็จะรู้สึกเหนื่อยนะ เพราะมันมีแรงต้านใช่ไหมคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ข้อจำกัดข้อต่อมาคือทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดให้สูงขึ้นไปมากๆได้นะคะ จะมีแรงโน้มถ่วงคอยดึงเราลงมาเสมอเนาะ ข้อต่อมาเมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นลงพื้นแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดการชำรุด ยกตัวอย่างเช่นแก้ว จาน ชามต่างๆ ใช่ไหมคะ เมื่อหล่นลงไปแล้วมันก็จะแตกนั่นเองเนาะ ทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้นะ อย่างที่ดูคลิปไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ยิ่งน้ำหนักเยอะ แรงโน้มถ่วงก็จะเยอะตามไปด้วยใช่ไหม เราก็เลยยกไม่ไหวนั่นเองนะคะ เรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุกันนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุอย่างแรกก็คือมวลเนาะ เหมือนคลิปเมื่อกี้เลยก็คือวัตถุที่มีมวลน้อยนะคะ แรงโน้มถ่วงก็จะน้อย แล้วก็จะมีน้ำหนักน้อยนั่นเอง แต่ถ้าวัตถุมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงก็จะมากใช่ไหมคะ จึงทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมากตามไปด้วย ในภาพนี่คือ เขาชั่งสับปะรดใช่ไหมคะ 9.8 นิวตันเนาะ หรือว่า 1 กิโลกรัมนะคะ นี่คนฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ นี่ฝั่งซ้ายมือเนาะ ส่วนฝั่งขวามือเขาชั่งแอปเปิลนะคะ ได้ 49 นิวตัน หรือมีมวลหนัก 49 นิวตันนะคะ มีมวล 5 กิโลกรัมนะคะ มันก็จะไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ระยะห่างก็เช่นเดียวกัน เราเรียนไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ยิ่งอยู่สูงใช่ไหมคะ แรงโน้มถ่วงของโลกก็จะน้อย อันนี้เขาลองทดสอบนะคะ โดยการนำมวลเนาะจากชั่งบนพื้นโลกปกติใช่ไหมคะ มีน้ำหนัก 49 นิวตันนะคะ หรือ 5 กิโลกรัมใช่ไหมคะ มวลมัน อันนี้บนพื้นโลกนะคะ อีกอย่างคือเขาไปชั่งในที่สูงๆนะคะ ก็จะมีน้ำหนัก 29.4 กิโลกรัมเนาะ ไหนดูภาพก่อน 29.4 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็มีมวล 3 กิโลกรัม จะสังเกตได้ว่าใช่ไหมคะ ถ้าหนูชั่งที่บริเวณพื้นโลกปกติ น้ำหนักแล้วก็มวลเนี่ยจะมากกว่าหนูไปชั่งบนที่สูงๆใช่ไหมคะ ชั้นบรรยากาศสูงๆขึ้นไปเนาะ นี่เห็นเลยก็คือส่งผลโดยตรงนะคะ ยิ่งสูง แรงโน้มถ่วงของโลกก็จะยิ่งน้อยใช่ไหมคะ ทำให้มีน้ำหนักน้อยนั่นเอง ถ้าเราอยากผอมไม่ทำไงดีเอ่ย <laughs> ไปอยู่ที่สูงๆใช่ไหมคะ ถ้าเป็นยอดเขาอะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่สูงพอนะคะ หนูจะต้องไปอยู่นู่นชั้นบรรยากาศเลยค่ะ ไปอยู่ดวงจันทร์ก็จะยิ่งผอมเนาะ <laughs> โอเคนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะ ตามชื่อเลยเนาะ จะต้องมีแสงเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ ก่อนที่จะผ่านมาถึงเราเนี่ย มันจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมากั้นอยู่ จึงเรียกว่าตัวกลางของแสงนั่นเองนะคะ แบ่งตามลักษณะการมองเห็นแสงที่ทะลุผ่านวัตถุนั้นนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ตัวกลางด้วยกันนะคะ ตัวกลางที่1ก็คือตัวกลางโปร่งแสงนะคะ วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วทำให้เราเนี่ยมองเห็นแสงหรือว่ามองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจน ก็คือเอาวัตถุอะไรอะไรก็ได้มากั้นไว้แล้วเรายังสามารถเห็นสิ่งที่อยู่หลังวัตถุที่เรากั้นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระจกใสใช่ไหม เมื่อหนูมองผ่านกระจกใสไปแล้วก็ยังสามารถเห็น สิ่งต่างๆที่อยู่ข้างหลังมันได้ชัดเจนใช่ไหมคะ อย่างเช่นถ้าบ้านหนูติดกระจกใสใช่ไหมเอ่ย มองออกไปนอกบ้านก็เห็นต้นไม้เห็นท้องฟ้าได้ปกติชัดเจนนะคะ น้ำก็เช่นเดียวกัน ถ้าน้ำใสสะอาดใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นตัวปลาว่ายอยู่ในน้ำเนาะ อากาศก็เหมือนกัน อากาศมีใช่ไหมคะ เพียงแต่เรามองไม่เห็นนะคะ จึงจัดเป็นตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะคะ มองเห็นชัดเจนเนาะ ต่อมาคือตัวกลางโปร่งแสงนะคะ เอามากั้นเช่นเดียวกัน แต่มองไปแล้วเนี่ย เห็นวัตถุนั้นไม่ชัดเจน อย่างเช่น ถุงพลาสติก หนูไม่เชื่อหนูลองยกถุงพลาสติกมามองได้ค่ะ มองผ่านถุงพลาสติก เราเห็นวัตถุที่อยู่หลังถุงก็จริงใช่ไหมคะ แต่มองไม่ชัดเลยเนาะ เป็นภาพมัวๆเบลอๆใช่ไหมคะ ตัวกลางนี้ก็คือวัตถุโปร่งแสงนั่นเองนะคะ มองเห็นก็จริง แต่ว่ามันไม่ชัดเจนเนาะ นอกจากถุงพลาสติกแล้วก็จะมีหมอกกระจกฝ้าด้วยนะคะ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงแล้วสุดท้ายคือวัตถุทึบแสงนะคะ ทึบตามชื่อเลย ก็จะทำให้มองไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งของวัตถุที่เราเอามากั้นนะ เช่น สุนัข ใช่ไหม สัตว์ต่างๆ หนังสือ ผลไม้ต่างๆนะคะ ผนังบ้านใช่ไหมคะ เมื่อหนูกั้นแล้ว ไม้กระดานก็ได้นะคะ เมื่อหนูกั้นแล้วเนี่ย เราจะมองไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม นั่นก็คือวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ โอเค สรุปได้ว่าตัวกลางของแสงเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะ ตามลักษณะการมองเห็น สามประเภทใช่ไหมคะ คือวัตถุโปร่งใส เอามากั้นแล้วก็ยังเห็นชัดเจนเหมือนเดิมใช่ไหมคะ 2 วัตถุโปร่งแสง โปร่งแสงเนี่ยเอามากั้นเห็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ แล้วก็3 วัตถุทึบแสง เอามากั้นแล้วก็มองไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นทั้งแสงไม่เห็นทั้งอะไรเลยนะคะ โอเค แล้วแรงที่ทำให้เรายืนอยู่บนพื้นโลกได้ล่ะคะ ไม่ลอยไปลอยมา เราเรียกแรงนั้นว่าอะไรนะ แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ถ้าเรา ถือของเยอะๆ มวลเยอะๆ ใช่ไหมคะ ก็จะมีแรงโน้มถ่วงที่เยอะ น้ำหนักมันจึงเป็นยังไงคะ เยอะใช่ไหมคะ ถ้าเราถือมวลน้อยๆ แรงโน้มถ่วงของโลกก็จะน้อยใช่ไหมคะ โอเค แล้วถ้าหนูอยู่ไกลออกไปจากโลกล่ะคะ แรงโน้มถ่วงก็จะลดลงเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ พอจะจำได้เนาะ ถ้าสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้นะคะ สำหรับคาบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ